เคยสงสัยกันไหมครับว่าบริษัทที่ทำกำไรได้แบบมหาศาลเขามีเคล็ดลับอะไรกันแน่ วันนี้ล่ะครับ เราจะมาล้วงลึกมาถอดรหัสความสำเร็จของบริษัทที่เรียกกันว่า ราชาแห่งกำไรกัน เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ปริศนานี้เลยดีกว่า ลองทายกันดูเล่น ๆ นะครับว่า อะไรคือจุดเชื่อมโยงที่ซ่อนอยู่ ระหว่าง 3 อย่างนี้ ที่ดูแล้วแบบโหไม่น่าจะเกี่ยวกันได้เลย อย่างแรกเลยก็คือบัตรเครดิต ใช่ครับ บัตรพลาสติกในกระเป๋าตังค์เรานี่แหละครับ ที่ใช้กันแทบทุกวัน แล้วอย่างที่ 2 ก็คือชิป AI ตัวล่าสุด ที่แบบว่าเป็นหัวใจของเทคโนโลยีสุดล้ำในยุคนี้เลย และอย่างสุดท้ายครับ คือยาที่กำลังฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองยาลดน้ำหนักตัวใหม่ที่ใครๆก็พูดถึง เฉลยเลยนะครับคำตอบก็คือทั้ง 3 อย่างนี้มีสิ่งที่เหมือนกันคือ net profit margin หรืออัตรากำไรสุทธิที่สูงแบบสูงมากๆ อธิบายง่ายๆเลยนะครับ net profit margin เนี่ยมันก็คือ สมมติบริษัทมีรายได้มา 100 บาท พอหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างออกไปหมดเกลี้ยง ไม่ว่าจะค่าของค่าจ้างพนักงาน ค่าการตลาดภาษีทุกอย่างเลยนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะเหลือเงินเข้ากระเป๋าจริง ๆ กี่บาท ซึ่งไอ้ตัวเลขนี้แหละครับที่เป็นหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้บริษัทพวกนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ แล้วการที่เขาทำกำไรได้สูงขนาดนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องฟลุกๆหรือโชคช่วยแน่นอนครับ แต่มันเกิดจากการวางแผน วางกลยุทธ์ทางธุรกิจที่คมกริบจริง ๆ เอาล่ะ เรามาแกะรอยพิมพ์เขียวความสำเร็จของพวกเขากันเลยดีกว่าครับ พอเรามาวิเคราะห์ดูนะครับ จะเห็นเลยว่าแกนหลักของกลยุทธ์เนี่ยมันมีอยู่ 3 ข้อใหญ่ ๆ ด้วยกันครับ ข้อแรกเลยนะ คือเขามีอำนาจในการตั้งราคาแบบเหนือชั้นสุดๆ ข้อ 2 คือเขาสร้างกำแพงป้องกันคู่แข่งได้สูงมาก สูงซะจนคนอื่นเข้ามาแข่งด้วยแทบไม่ได้ และข้อสุดท้ายคือโมเดลธุรกิจของเขาเนี่ยมันขยายตัวได้เร็วมากๆ โดยที่ต้นทุนเพิ่มขึ้นแค่นิดเดียวเอง โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มดูกันที่กลุ่มแรกเลย กลุ่มที่ผมเรียกว่าเป็นจอมสร้างป้อมปราการ คือเขาสร้างอาณาจักรได้แข็งแกร่งมาก จนคู่แข่งรายใหม่ๆเนี่ยนะ แทบจะไม่มีที่ยืนเลย ดูตัวเลขนี้สิครับ 55%โอ้โห นี่คือ net profit margin โดยเฉลี่ยของ 2 ยักษ์ใหญ่ด้านการจ่ายเงินอย่าง Visa กับ Mastercard นะครับ พูดง่ายๆก็คือทุกๆ 100 บาทที่มีคนรูดบัตร หรือจ่ายเงินผ่านระบบของเขาเนี่ย มันจะกลายเป็นกำไรเหนาะๆเข้าบริษัทถึง 55 บาทเลยละ สุดยอดมาก ตัวเลขนี้มันสะท้อนภาพโมเดลธุรกิจของเขาได้ชัดเจนมากๆเลยครับ มันเหมือนกับเขาเป็นเจ้าของด่านเก็บค่าผ่านทางดิจิทัลของโลกอะครับ คือไม่ว่าใครจะจ่ายเงินที่ไหน ทุกครั้งที่มีการทำธุรกรรมผ่านระบบของเขา เขาก็จะได้ค่าตงค่าธรรมเนียมเล็กๆ น้อยๆไปด้วย ซึ่งพอไอ้เล็กๆ น้อยๆ เนี่ยมันมาจากคนทั้งโลก มันก็กลายเป็นกำไรมหาศาลอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่ทำให้ป้อมปราการนี้มันแข็งแกร่งขนาดนั้นคำตอบก็คือสิ่งที่เรียกว่า network effect ครับ หรือแปลง่ายๆก็คือพลังของเครือข่าย ลองนึกภาพตามนะครับ ยิ่งมีคนใช้บัตรเยอะ ร้านค้าก็ยิ่งอยากจะรับบัตรใช่ไหมครับ แล้วพอมีร้านค้ารับบัตรเยอะขึ้น คนก็ยิ่งอยากจะทำบัตรมาใช้ เห็นไหมครับว่ามันเป็นวงจรที่ส่งเสริมกันไปเรื่อยๆ จนทำให้การที่ใครจะมาสร้างเครือข่ายใหม่เพื่อสู้กับสองเจ้านี้เนี่ย โอ้โห เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เอาละครับ จากโลกการเงินเราข้ามมาดูโลกเทคโนโลยีกันบ้าง แล้วดูตัวเลขนี้ครับ 52%นี่คือกำไรสุทธิของบริษัทที่ฮอตที่สุดในนาทีนี้เลย Nvidia ครับ แต่ที่มันน่าทึ่งมาก ๆ ก็คือ ปกติแล้วเนี่ยธุรกิจขายฮาร์ดแวร์ ขายของที่จับต้องได้ มันเป็นอะไรที่แข่งกันดุเดือดมากเรื่องราคา กำไรก็จะบางๆหน่อย แต่ Nvidia นี่คือฉีกทุกตำราเลยครับ แล้วเขาทำได้ยังไง อาวุธลับของ NVIDIA จริง ๆ แล้วไม่ใช่แค่ตัวชิปที่แรงสุด ๆ นะครับ แต่เป็นระบบซอฟต์แวร์ของเขาที่ชื่อว่า CUDA คือมันเป็นเหมือนสนามเด็กเล่น เป็นเครื่องมือให้นักพัฒนา AI ทั่วโลกเนี่ยเข้ามาสร้างสรรค์ผลงาน แล้วพอทุกคนใช้จนชิน จนเชี่ยวชาญแล้ว การจะย้ายไปใช้ของค่ายอื่นเนี่ย มันก็เลยยากมาก มันมีสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนในการย้ายค่ายที่สูงลิ่ว นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ทำให้ NVIDIA สามารถตั้งราคาชิปได้สูงปรี๊ดแบบที่ไม่เคยมีใครในวงการฮาร์ดแวร์ทำได้มาก่อน ยังมีอีกบริษัทหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ KLA Corporation บริษัทนี้เขาทำอะไร เขาเป็นเหมือนผู้ตรวจสอบคุณภาพ หรือ QC ขั้นเทพของวงการผลิตชิปครับ คือเขาทำเครื่องมือที่โรงงานผลิตชิปทุกแห่งในโลก ขาดไม่ได้เลย พอเขาครองตลาดในจุดที่สำคัญมากๆ แต่คนไม่ค่อยมองเห็นแบบนี้ได้ มันก็เลยทำให้เขามีอำนาจต่อรองสูงมาก แล้วก็ทำกำไรสุทธิได้ถึง 33%เลยครับ โอเค นั่นคือกลุ่มแรกนะครับที่เน้นสร้างป้อมปราการในโลกที่จับต้องได้ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมาดูอีกกลุ่มหนึ่งกันบ้าง กลุ่มนี้จะใช้ความได้เปรียบจากโลกดิจิทัล แล้วก็จากสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญาครับ ถ้าจะพูดถึงธุรกิจซอฟต์แวร์เนี่ย มันมีคำหนึ่งที่อธิบายพลังของมันได้ดีที่สุดเลยครับ นั่นก็คือ สร้างครั้งเดียว แต่ขายได้ตลอดไป นี่แหละครับ คือหัวใจที่ทำให้บริษัทอย่าง Microsoft หรือ Adobe มีกำไรสูงลิ่วมาตลอด พลังของมันมาจากไหน มันมาจากสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนส่วนเพิ่มที่แทบจะเป็นศูนย์ คือยังไง คือพอเขาลงทุนพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวหลักเสร็จแล้วใช่ไหมครับ การที่จะขายให้ลูกค้าคนต่อไป คนที่ร้อย คนที่ล้าน ต้นทุนในการทำสำเนาเพิ่มเนี่ย มันถูกมากๆ แทบจะไม่มีเลย ยิ่งพอเปลี่ยนมาเป็นโมเดลเก็บค่าบริการรายเดือนหรือ subscription นะครับ โอ้โห ยิ่งสร้างรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แบบมั่นคงสุดๆ ทีนี้ลองข้ามมาดูในวงการการแพทย์กันบ้าง มีบริษัทชื่อ Intuitive Surgical เขาคือคนทำหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดที่ชื่อ Da Vinci ครับ โมเดลธุรกิจของเขาเนี่ยฉลาดมาก เขาใช้โมเดลที่เรียกว่ามีดโกนกับใบมีด นึกภาพตามนะครับ เขาขายตัวด้ามมีดโกน หรือก็คือตัวหุ่นยนต์เนี่ยไปก่อน ซึ่งก็ราคาสูงมาก แต่รายได้ที่แท้จริงและต่อเนื่องของเขาเนี่ยมาจากการขายใบมีดครับ ซึ่งก็คือเครื่องมือผ่าตัดแบบใช้แล้วทิ้ง ที่ต้องใช้คู่กับหุ่นยนต์ทุกครั้ง มันเลยสร้างรายได้ให้เขาแบบไม่รู้จบเลย แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ที่เราพูดถึงตอนต้น Novo Nordisk บริษัทที่ผลิตยาโอเซมปิกที่ดังไปทั่วโลกนั่นแหละครับกำไรสุทธิของเขาเนี่ยสูงถึง 36%เลยทีเดียว แล้วเคล็ดลับของเขาคืออะไร คำตอบคือ พลังของสิทธิบัตรครับ สิทธิบัตรเนี่ยมันก็คือป้อมปราการดีๆ นี่เอง แต่เป็นป้อมปราการทางกฎหมายนะ มันให้สิทธิ์เขาในการผลิตและขายยานี้ได้แค่เจ้าเดียว เป็นเวลาหลายปีเลย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขาสามารถตั้งราคาได้โดยที่ไม่มีคู่แข่ง เพื่อทำกำไร แล้วก็เอาเงินนั้นไปวิจัยพัฒนายาตัวใหม่ออกมาอีก เป็นวงจรแบบนี้ไปเรื่อยๆ ครับ พอเราเจาะลึกมาทั้งหมดนี้แล้ว ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นมากๆเลยนะครับว่า ไอ้ตัวเลขกำไรที่มันสูงจนน่าตกใจเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่มันคือผลลัพธ์ของการวางกลยุทธ์ที่สุดยอดจริง ๆ สรุปหัวใจสำคัญของราชาแห่งกำไรทั้งหมดนี้เลยนะครับ ก็คือความสามารถในการสร้างและปกป้องสิ่งที่เรียกว่า business moat หรือคูเมืองทางธุรกิจ ซึ่งไอ้เจ้าคูเมืองเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบมากๆเลย อย่างของ Visa ก็คือพลังของเครือข่าย ของ Nvidia ก็เป็นเทคโนโลยีที่ใครๆก็ต้องใช้ Microsoft ก็มีโมเดลซอฟต์แวร์ที่ขยายตัวได้ไม่จำกัด Novo Nordisk ก็ใช้สิทธิบัตรเป็นกรอบป้องกัน หรืออย่าง Intuitive Surgical ก็สร้างต้นทุนการย้ายค่ายที่สูงมาก ทั้งหมดนี้คือ moat ของเขาครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงคำถามสุดท้าย มีเรื่องสำคัญมากๆ ที่ต้องย้ำกันก่อนนะครับว่า เนื้อหาทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้เนี่ยจัดทำขึ้นเพื่อการศึกษา เพื่อให้เราเข้าใจโมเดลธุรกิจที่น่าสนใจเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นการชี้นำหรือแนะนำให้ไปลงทุนอะไรทั้งสิ้น การตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง ต้องศึกษาข้อมูลให้รอบด้านด้วยตัวเองเสมอนะครับ และสุดท้ายผมก็อยากจะฝากคำถามนี้ทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันเล่นๆครับว่า ในโลกที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเร็วสักขนาดนี้ คิดว่าราชาแห่งกำไรองค์ต่อไป จะมาจากวงการไหน หรือว่ามันจะมีคูเมืองทางธุรกิจในรูปแบบใหม่ๆ ที่เรายังนึกไม่ถึงกำลังก่อตัวขึ้นอยู่ที่ไหนสักแห่งหรือเปล่า ก็นับเป็นคำถามที่น่าติดตามมากๆ ในโลกธุรกิจยุคใหม่นี้เลยครับ